พุ่มกิ่งรายละเอียด น่าจะสิบสี่นิ้วอ่ะถ้าจะไม่ผิด ไม่ต่ำกว่าสิบสองนิ้วแน่แหละ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf วันนี้ มาทำการตัดแต่งเชอรี่ เชอรี่ที่ รกมาก <laughs> จะมาทำการคัดกิ่งอย่างที่เห็นต้นคลิปต้นนี้เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณนายแก้วบอนไซออนเดอะล็อกหรือแก้วสุพรรณ ที่หลายท่านรู้จักนะครับ คุณนายแก้วไฮเปอร์ของเรา ได้มอบเป็นมรดกให้มา ผมก็ทำการ ตั้งทรงเข้าลวดทิ้งไว้ หลายเดือนเกือบปีนะเข้าลวดไว้แล้วก็ปล่อยรกคือไม่มีเวลาทำวันนี้จะมาทำให้มันเป็นทรง มาตัดกระชับพุ่มทำให้มันเป็น คือคือบอนไซสักนิดนึง <laughs> หลังจากปล่อยมานานไอ้ด้านพวกนี้คือ เอ่อเพบหน้าคลิปที่แล้วนะครับที่ทำนี่เริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่แล้วท่านจะเห็น เดี๋ยวเอาโชว์อวดก่อนเพื่อขายของได้ <laughs> เพมหน้าจิ๋วเพมหน้าจิ๋วนะพี่น้องนะเหลืออยู่แค่นี้แหละ เพราะว่าหลังจากทำคลิปแล้วก็ ลงโพสเฟซด้วยอะไรด้วยก็ มีหลายท่านรับไปขายต่อก็จากไม้ที่เอามาแต่งวันนั้นอ่ะ รวมเบสเซตประมาณสักสามสี่ร้อยต้นอ่ะก็เหลืออยู่แค่นี้นะพี่น้องประมาณสัก ร้อยกว่าต้นสองร้อยประมาณนี้ละมั้งเนาะ เออ นี่ ต้นรักต้นหวงของคุณนายแก้วไอของ คุณนายผมของเจ้าของสวน เหลือต้นทุดท้ายกำลังทำใหม่อยู่เพมหน้าบิดบิด เชอรี่บิดบิดก็มีแต่ว่าเจ้าของสวนก็ไม่ขายเอานอกเรื่องเอามาทำไม้กัน คลิปนี้สั้นๆนะพี่น้องแต่จะขี่โม้ยาวๆ เอาเครื่องมือ เครื่องมือ เหมือนเดิมครับ เอามาอวด ใช่จริงๆอะสามตัว <laughs> ขยับหามุมก่อนต้องมาถ่ายมุมนี้เพราะว่าแสงมันได้อยู่แค่นี้พี่น้องเป็นแสงธรรมชาติ ถ้าหันกล้องมุมนี้เข้าสวนนะใจจริงอยากโชว์สวนแต่ว่ามัน มันหนาผมจะดำกว่านี้แค่นี้ก็ดำพอละ นะไงต่อล่ะทีนี้ เอามองไม่เห็นต้นไม้อีกเดี๋ยวขยับกล้องก่อน <laughs> อ้าว พอให้เห็นไม้ก็ไม่เห็นหน้าคนอีกเนาะ ว่าจะ นั่งโชว์หล่อๆสักหน่อยว่าใส่โกนหนวดมาแล้วนะนี่ นี่เป็นไม้แหวกดูก่อนก่อนจะทำ มันจะได้เห็นว่ามันลุกขนาดไหน นี่โครงสร้างเบื้องต้นที่ผมทำตอนที่ได้มาจากคุณนายจะได้มาประมาณนี้ครับจากพี่แก้วสุพรรณ คือแกใส่ถุงปุ๋ยมาเนอะมันหลายต้นแกก็มันกิ่งหักผมเริ่มต้นใหม่หมดเลย ก็เข่าลวดไว้จนอมลวดจะมิดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แค่มา ตัดทดหมู่กิ่งที่มันนั่นก่อนเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิมตามนิสัยผม คือยังไม่ต้องพิถีพิถันมากไล่เอาไอ้พวกกิ่งยาวออกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูการไอ้ค่อยมาทำการ หา เขาเรียกอะไรล่ะเขาลวด พูดไปก็คิดไปพี่น้องเออ ตามวิสัยบอนไซสายห้า คุณนายให้มาหลายต้นนะแต่ว่าขายกินหมด <laughs> คุณนายแก้วสุพรรณให้มา อ่าตัดเอาพอเห็นโครงสร้างคร่าวๆก่อน กิ่งที่ตัดนี่ก็ไม่ต้องขอครับไม่ให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปชำขยายพันธุ์ต่อไป ไม่ได้ตัดทิ้ง เนี่ยกำลังออกรากอากาศผมก็จะตัดเผื่อไปก่อนเหมือนเหมือนเวลาไปคุดตะโกอะพี่น้อง ที่มันแคบ นั่งยาก ไอ้ที่กว้างๆก็เสียงดังเหลือเกิน เอาละเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยใช่ไหม เออมันไม่มี backdrop จริงๆอะเดี๋ยวขยับก่อนเดี๋ยวไปถูกของคุณนายเสียหาย เอ้านั่นเห็นไหมยังไม่ทันขาดคำ นี่ปอทะเล ปอทะเลไต้หวัน หลังการตัดทดแล้วจะได้โครงสร้างประมาณนี้นะพี่น้องนะ เพราะว่านี่ที่ผมเข้าลวดวางโครงสร้างไว้ นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแค่ตัดทด กิ่งยาวๆยืดๆออกก่อนแล้วเราเดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกัน มาหาลื้อลวดมารีดใบมา ดูโครงสร้างตรงไหนต้องตัดทดตรงไหนก็ชับเข้าอีกเพราะว่ามันดูยืดๆยาวๆ เนี่ยกิ่งมันจะดูยืดดูยาว แต่ก็เป็นไม้โครงสร้างใกล้จบนะแต่ไม้ต้นเนี้ยเป็นไม้โคนประหลาดคือเออไม่ใช่ฐานก็ ไม่ไม่ไม่สวยเท่าไรเอาตรงๆนะคุณนายคุณนายจะเครียดกันนะ <laughs> เพราะว่ามันรากมันจะออกฝั่งนี้เด้อนี่ ดูคือถ้าเอาด้านเนี้ยเป็นฐานมันจะดูเป็นโคนคู่ แต่มันเป็นแง่มเป็นเป็นแง่งจะเป็นไม้กลุ่มกอหรือสามลำก็ยังเรียกไม่ถูกเลยพี่น้องเลย เนี่ย มันจะมีหนึ่งลำสองลำ สามลำ สามสามกิ่ง เนี่ยแต่สองต้นเนี่ยมันเกิดอยู่ต้นเดียวกันเป็นคู่ขึ้นมาแล้วมาแตกเป็นง่าม ก็เล่นตามไม้ครับ ไม่ใช่ไม้แบบฟอร์มจัดจ้าน อืมเดี๋ยวจะทำการรีดใบแล้วก็มาดูโครงสร้างกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะไปวัดไปวาได้ไหมสำหรับเชอรี่แคระนะครับพี่น้องโดยส่วนตัวผมอะ ผมไม่มานั่งเอากรรไกรเล็มหรอกเพราะว่ามันแตกต่างง่ายมันมันไม่ยังไงล่ะ ผมจะเด็ดดึงใบเอาอย่างนี้เลย แค่ไม่ดึงย้อนอะดึงตามมันอะ เนี่ยมัน ถ้ากรรไกรเล็ม มันเสียเวลาผม <laughs> ก็แล้วมันเป็นไม้ดึงได้นะผมก็เห็นเขาก็ดึงกันแต่ถ้าคนไหนรักพิถีพิถันมากเขาก็จะค่อยๆเล็ม ก็แล้วแต่ฐานะสะดวกกัน ตามอัธยาศัย ผมใช้วิธีดึงเอาอย่างเงี้ย คือใบพวกนี้มันแก่แล้ว คือไม้อย่างที่บอกอะปล่อยทิ้งเป็นปีเลยพี่น้องเลยจน เห็นไม่จะอมรวด คือทำหลายอย่างเป็นคนโลภ มันจะได้แตกกิ่งใหม่กิ่งไหนตายมันก็จะได้รู้ด้วยเพราะเราเอามือจับจับดูเราจะรู้ว่าอันไหนมันทิ้งกิ่งอันไหนกิ่งมันแห้ง อันนี้มาถึงขั้นตอนของการ เก็บรายละเอียด เนี่ยไอ้ตัดไอ้พวกที่เป็นง่ามที่ที่เรา ที่ผมทดไว้เพราะว่าอันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวผมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเวลาตัดไม้อะ ผมจะตัดเผื่อเหลือไว้ผมเคยตัดชิดไม่ว่าไม้ชนิดไหนนะ คือถ้าตัดปลายกิ่งชิดเนี่ยอย่างอย่างชิดตาอย่างเงี้ย เนี่ยตัดชิดแล้วนี่มันจะแห้งตานี่มันจะไม่แตกตาที่เราต้องการมันจะไม่แตก ผมก็จะตัดเผื่อไว้ประมาณครึ่งเซน เนี่ย พอมันแตกกิ่งใหม่แล้วผมถึงจะมาทำการ อ่าไล่เก็บไอ้ที่เราปล่อยเผื่อไว้อะอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะถูกพิษก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าตัดชิด ในส่วนที่เราต้องการเมื่อไหร่ชิดตาน่ะ มันจะแห้ง แล้วมันก็จะไม่เกิดตาที่เราต้องการมันจะไปเกิดตาทัดไป แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นทุกข้างทุกกิ่งหรอกนะมันจะเป็นบางข้างบางกิ่งแต่ก็ผมก็เลยติดนิสัยเอาชัวร์ไว้ก่อนผมก็จะตัดเผื่อเอาไว้ ตัดไว้ทุกกิ่ง เราเราก็มาค่อยเก็บทีหลังเอาได้ไม่ยาก เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นงามๆเหมือนเหมือนตัดเพบหน้ารอบที่แล้วเหรอครับ เพราะว่าไม้ผมสั้นมากกับผมไม่ค่อยได้เข้าลวด จะเข้าแค่โครงสร้างหลักๆเอาไว้ก่อนเพราะนั้นผมก็ตัดคุมตัดคุม ว่าไม้ก็ไม่เคยได้อยู่ถึงจบอะเนาะทำไม้ขาย หลังทำการรีดกิ่งแล้วก็ตัดกิ่งพวกงามๆออกแล้วพี่น้อง ได้ส่งประมาณนี้ ชงเม็บ นี่ นี่กระถาง สิบ สิบสี่นิ้วมั้งนี่กระถางกลม นี่พุ่มกิ่งรายละเอียด น่าจะสิบสี่นิ้วอ่ะถ้าจะไม่ผิด ไม่ต่ำกว่าสิบสองนิ้วแน่แหละ นี่ เนี่ยที่บอกว่ามัน มันเป็นง่ามๆ <laughs> แต่ก็เล่นตามสภาพไม้นะครับ ก็จะแก้ไขเอาตามสภาพไม้เอาคือจะหาไม้เป๊ะๆมันก็ ยากเนาะมันก็แพงอ่ะไม่ใช่ยากอ่ะ มันก็เล่นได้พอพอดูได้อยู่ครับพี่น้อง รายละเอียดด้านบนก็อย่างที่เห็น นี่เดี๋ยวจะมาทำการกระชับกิ่งเข้าไปให้มัน เออเขาเรียกว่าล่นกิ่งกระชับกิ่งคือตัดชิดเข้าไปตอนนี้มันจะยืดเราต้องเผื่ออนาคตเนี่ยครับว่าเดี๋ยวมันจะมีกิ่งซับเมนกิ่งรายละเอียดอะไรยิบย่อยออกมาอีก เหมือนในพวกต้นที่จบแล้วอ่ะ เนี่ย อันนี้อันนี้ใกล้จบนะไม่ใช่จบแล้ว อันนี้ด้านหน้าแหว่งไปเพราะว่ากิ่งนี้แมวกระโดดเหยียบ ฮัก เนี่ย ทรงก็ประมาณนี้แหละ รุ่นเดียวกันไม่อายุเท่ากันครับ เพราะว่าสมบัติคุณนายแก้วสุพรรณทั้งนั้นแหละครับนี่ขายกินไปก็หลายต้นแล้วแหละ อ่ะกลับไปดูไม้ต้นเดิมที่จะทำให้เสีย <laughs> ชอบทะเลถลายพี่น้อง คนไหนขาประจำจะรู้ดีว่าเขียวสายทะเลถลาย ที่โมเลยเปื่อยอ่ะ ทำการตัดสักทีทีนี้ ทำการตัดเล็มกิ่งส่วนเกินออก อุ้ยเกือบนิ้วเจ้าของ อันไหนที่มันดูว่ามันเกินมันยืดอ่ะ อันนี้มันไม่มีตาต้องเผื่อไว้ ลกๆเอาออกไอ้กิ่งเกินกิ่งที่มัน ชนกัน ไม่สวย กิ่งนี้พวกนี้จะต้องเข้าลวดใหม่ ลวดผมก็จะลื้อแค่เป็นบางกิ่งแค่นั้นแหละเฉพาะอันไหนที่มันอมลวดมิด อย่างตัวเนี้ยมิดเลย กิ่งนี่เห็นไหม เนี่ย มิด <laughs> คือทำหลายอย่างโลภพี่น้องเลย นี่หลังจากบ้าแคคตัสไประยะหนึ่งแล้วนะเพราะตอนนี้หาที่วางไม่ได้แล้วตอนนี้ก็เริ่ม มาเพาะขยายโป้ยเซียนขยาย อะไรล่ะไม้ใบ นี่ตอนนี้ล่าสุดนี่กำลังขยายพวกไม้ตระกูลเฟิร์นพวกชวนชม <laughs> เอามันทุกอย่างที่ได้ตังค์กันเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจ <laughs> คือพยายามหาที่ขายไม้ได้ไปส่วนหนึ่งผมก็ไปแบ่งไปซื้อแม่พันธุ์ต้นไม้นี่แหละเพราะว่าบอนไซผมก็มีแม่พันธุ์หลากหลายพอสมควรแล้ว ทำไปขายไปบ่นไป อันนี้พวกเนี้ยมันยังไม่อมกิ่ง ยังไม่อมลวด ผมก็จะปล่อยไว้เพื่อที่จะให้มัน กิ่งมันจะได้อยู่ตัวด้วย ก็จะลื้อเฉพาะกิ่งไหนที่มันอมลวด แต่ก็น่าจะหลายกิ่งอยู่นะนี่ อืม คือกิ่งมันจะได้อยู่ทรงอยู่อะไร ดินก็ยังไม่เปลี่ยนหรอกพี่น้อง ที่จริงควรเปลี่ยนดินได้แล้วแหละคือย้ายกระถางออกแล้วก็เปลี่ยนดิน ใส่มันจะได้สมบูรณ์กว่านี้มันจะได้โตกว่านี้แต่นี่ผมยังไม่ว่าง เพราะว่าต้องไปตอนกิ่งไม้พวก เออในสวนน้ำท่วมป่ามะขามนู่นนี่ ทำการตัด ชึบ โดยเฉพาะไอ้ด้านบนน่ะเอาออกให้มัน กระชับกระชับกว่านี้มัน มันจะยืด แต่ก็ต้องคิดเผื่อเวลาเราเข้าลวดด้วยนะครับเพราะเวลาเราเข้าลวดอ่ะ มันก็ต้องทำให้มันงึกงักงึกงักอะเนาะอย่างอย่างสมมติกิ่งเนี่ย กิ่งเนี่ยมันตรง มันจะดูไม่เข้าแต่เขามันจะ เดออกมาเลย เราก็ต้องเผื่อไว้สำหรับในการเข้าลวดคือปล่อยยาวไว้ก่อน ถ้าเราไปตัดทดชิดเลยอย่างเงี้ย มันก็เข้าลวดแล้วมันก็บิดงึกงักงึกงักอย่างเขาไม่ได้เนี่ยกิ่งนี้ก็ต้องเข้าลวด เนี่ยปล่อยแต่กิ่งไหนที่มัน มีเป็นซับแล้วเป็นรายละเอียดแล้วเราก็ทดเข้าไปได้ อันไหนที่มันโลกๆดูท่าว่ามันจะแห้งเหี่ยวก็เอาออก ประมาณนี้พี่น้องบอนไซ ถ้าคนไหนเล่นมาชำนาญการแล้วก็จะรู้ ถ้าคนกำลังหัดเล่นก็จะ เอาเป็นประมาณนี้ คือเป็น เล่นทำสไตล์ง่ายๆนะไม้ผมอะ ก็ได้ประมาณนี้แหละ ลวดก็ลื้ออยู่แค่นี้แหละสามสี่ลวดเออเออสี่กิ่งเอากิ่งนี้ออกอีกสักกิ่ง คือผมไม่ค่อยไป ทำแบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเท่าไหร่หรอก มันก็แล้วแต่กรณีต้นอ่ะนะต้นไหนที่รักจริงๆชอบจริงๆเห็นอนาคตมันดีผมก็ใส่ใจมันอยู่เหมือนกันไม่ใช่ว่า ทำแบบลวกๆทุกต้น แต่ถ้าต้นไหนที่มันพอแบบ ก้อมแก้มก้อมแก้มก็ เอามันแก้มแก้มก้อมแก้มคือเอาตามเวลาดูเวลาด้วยแบบพี่น้อง แต่วันนี้ต้นนี้ผมไม่ได้เข้าลวดให้ดูหรอกเด้อนี่ นี่มันต้องเข้าลวดพวกเนี้ยเพื่อรัดหาแสงให้มันดูไม่ตรงไม่ทื่ออย่างเงี้ย นี่ มันยาว เดี๋ยวนี้อยากทำคลิปแค่ประมาณสักสิบนาที ในความสิบนาทีนี่ก็ จะเน้นไปที่ คีโมห้านาทีเจ็ดนาที สาระสักสองนาที <laughs> เก็บรายละเอียด การเข้าลวดคือเข้าลวดนะมันต้องใช้เวลา มันมุบวับมุบวับผมผมต้อง ค่อยทำตอนนี้ตอนนี้ งานมันยุ่งวันนี้เอาแค่นี้ก่อน เนี่ยวันนี้ได้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเข้าลวด แต่ว่าถ้าทำคลิปเข้าลวดก็ แต่คลิปเข้าลวดก็ส่วนมากก็ อยากให้ดูคลิปของท่านอื่นนะครับอาจารย์ท่านอื่นอ่ะเขาเขาสอนได้ดีกว่าผม คือเขาจะเข้าสี่สิบห้าองศาเข้าสวยเข้าลวดมีหลายท่านที่ทำนะคลิปลง YouTube อ่ะ ทำการเข้าลวดอ่ะเขาทำได้สวยผมนั่นพวกสายคูดสายขาย ทำให้โครงสร้างอะไรนี่บอกตรงๆไม่ค่อยถนัด แล้วครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปการตัดแต่งเชอรี่ต้นนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ แบบว่า <laughs> ใจจริงก็อยากทำให้ดูหลายๆให้มันจบๆไปแต่ว่า ก็ต้องเดินไปสูบน้ำสวนป่ามะขามสวนสาม แล้วก็กลับมาสูบน้ำบ้านเจ้าเจ้าของอีกคราวนี้ก็ขยายพันธุ์ไม้ตอนกิ่งไม้อะไรด้วยหลายๆอย่างงานผมยุ่งมากเลยช่วงนี้ ขนาดคลิปยังทำแบบบางคลิปก็อย่างที่เห็นไปเนาะทำอย่างพ่อแคตตัสน่ะจริงๆไม่เกี่ยวกับบอนไซหรอกแต่ว่า เวลาผมมันน้อย <laughs> พอทำอะไรก็เลยเออเอาพอให้มันมีคลิปลงเดี๋ยวว่ามันจะขาดความต่อเนื่อง ก็คลิปนี้ก็ทำนี่เดี๋ยวพอฝน อ่าให้มันเซฟตัวก่อนให้ฝนมันยุดสักอาทิตย์อะไรเงี้ยคงได้ออกคุตะโกเหรอตามตามตั้งใจหวังด้วย คือเช้าจะไปคุตะโกกลับมานอนแล้วนี่ก็ ตื่นมาแต่งไม้หรือว่าตอนกิ่งอะไรไม้ขยายพันธุ์ไม้ต่างๆอันนี้ไม่ใช่คอสตูมใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่เป็นในชุดคอสเพลย์อะไรตั้งนะ ปวดหลัง <laughs> สุดท้ายของคลิปแล้วครับพี่น้องเช่นเดิมครับลง ลงนิ่มๆเหมือนเดิม landing slope แบบ landing แบบง่ายๆก็ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะครับผม ครับสวน Korat Bonsai Farm โดยเขียวโคราชสวัสดีครับผม